เดินไป เหมือนก็มีว่า เหมือนมาบอกข้างหูว่า ไม่ลูก นี่ ผมมันป่าอะไรจริง เรื่องจริงของผมเลยนะเนี่ย ถ้าใครดูเพื่อนกูแล้วเนี่ยเหมือนต้องนึกถึง กูรักเพื่อนทุกคนประชิดสดสงบุญทรงตั้นชิว นี่กล้าทองแจ่มตายต่อหน้าลงไปเนี่ย ปึ้มโอ้ยผมโดนเนี่ยลงในหุบนี่สามคน
ขออภัยท่านด้วย
สามคน อยู่ตรงนี้อ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วมันลงมาในหุบนี่เขามีรถหนามสั้น กูได้มาแล้วนั่น แล้วกูจะไปใส่บาตรให้มึงอ่านี่นะนี่ยังเดินไหวน้ำคานเนี่ยดูดิ ถือว่าไม่ธรรมดา เนี่ย ปีห้าแปดสิบเดินให้ทันให้คานอยู่นิ่ง
มาทุ่งไหหินคราวนี้รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหที่ที่ใช้มากครับ ได้ย้อนกลับมาอีกห้าสิบสามปีที่ผมไม่อยู่ แล้วผมได้ขึ้นไปเหยียบ ที่ผมอยู่ ผม มาน้ำตามตกในครับ เพื่อนเพื่อนผมเพื่อนเพื่อนผมที่มันนอนอยู่เนี่ย
คิดถึงเพื่อนๆไหมครับ
ผมก็บอกว่าเพื่อนกูมานะแต่กูเอากลับไม่ได้ กูมาแล้ว แล้วไปเหยียบที่เบิร์มแล้วก็บอกกับพันอะไรเนี่ยผมจำได้สนามมอมอยู่ข้างล่าง แต่ดีใจมากครับเพื่อนผมเป็นพัน มีโอกาสมาได้อย่างผมไหม ไม่มี บางคนหาว่ารับจ้างบอกอย่าพูด ถ้าบุกกูไม่มายันไว้นะเข้าเวียงจันทร์ทะลุหนองคายเป็นยังไงสปป.ลาว ตอนนี้ว่าเราไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่ที่มาเนี่ยดีใจมากเลยที่ ที่ผู้การได้คัด ออกมาเนี่ยผมพันเจ็ดคนหนึ่งเนี่ย พวกพันเจ็ดทุกคน ถ้าเห็นภาพ ผมแล้วเนี่ย โทรมาหาผม ผมคิดถึงทุกคนยังอยู่หลายคนครับ ผมซึ้งมากเลย ผมบอกเขาลูกเมียบอก กูตายไปแล้วเกิดใหม่ นี่ครับ น้ำตาของผมไหล เพราะเพื่อนรักๆเนี่ยลงไปแล้วตายให้ผมเห็นเนี่ย ผู้การจะคิดไง บางทีผมนั่งรถมาเนี่ยผมคิด คิดเลยว่า โอ้โหเขาไม่ได้กลับไปอย่างกู แล้วเสร็จแล้วอีตอนที่จะแตกเนี่ยผมก็เดินเข้าไปตอนเย็นนะ
ตอนแตกนี่คือ
นะ
อ่าหกศูนย์เจ็ดอยู่เนินนี้นะครับ
ครับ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 
นี่ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็อยู่ไอ้พันสามอยู่ข้างหลังผม
ครับครับ
ตอนนี้ตอนนี้ผมก็เดินเข้าไป ผมบอกผู้พันก็บอกโจไว้ ไม่ต้องแดกแล้วกาแฟนี่พูดย้ำนะ ทำไมครับทิ้ง วันนี้ โจร จบเกม พอกลางคืนมันตอนเย็นตอนเย็นเนี่ยมันยิงเข้ามาก่อนเลยปัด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 เราบอกเฮ้ยร้อยสาม วี ไอ พี ยี่ห้าวิยุอ่ะ เฮ้ยว่าไงวะโจมันยิงมาแล้วเออมันยิงหากูผมก็พูดนะเฮ้ยระวังนะเว้ยหมอยิงแลบแลบแลบมาเนี่ยมันน่าโดนผมนะ เสร็จแล้ว พอตกกลางคืน ไอ้ผู้พันก็บอกว่าเฮ้ยสี่ทุ่มแล้วเว้ยโจ ไปตอนนี้ไอ้เพื่อนผมเนี่ยเวลาแตกเนี่ย มันไปออกด้านซ้ายที่มันอยู่
อืมก็คือออกด้านนี้
เออที่มันอยู่
ก็คือเวียดนามเข้ามาทางนี้
ครับแล้วผมก็โดดข้างนี้มันเป็นคู
อืม
โหเจ็บแต่ผมก็บอกเลยแม่ตอนนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าผมก็พูดของผมออกไปทางนี้แล้วผมดูว่า เวลาตอนที่ฮอมาส่งอาหารเนี่ย
ครับ
มันมาทางไหน
อืม
ขอให้จำ
มาจากทางล่องแจ้งทางนี้นะครับ
เออขอให้จำว่าฮอมานี้แสดงมันหิ้วมาส่งเรา
ครับ
แล้วตัวนี้เป็น chopper pack ใหญ่
ครับ
เอามาลงแล้วก็หิ้วผมก็บอกเสียงได้ยินเสียงโอ้ยอ้าโอ้มันถูกจับ นะและกลางวันผมนอน ไปหาพันสิบ
อืมพันสิบ
พันสิบอ่า
พันสิบอยู่ภูเซอร์ด้านหลังนะครับครับ
นี่แหละ ครับ ขึ้นไปหาพันสิบพอขึ้นไปมั่งบุญคนจะยิงบอกเฮ้ยไทยแลนด์พกพายดูบอก
ครับ ตอนนั้นพันสิบยังไม่แตก
ยัง
ยัง
ปืนนะอยู่บนนั้นเยอะเขาบอกเฮ้ยไอ้โจรนี่วะน่ะบอกเฮ้ยนี่เสื้อยานแดงมันก็นึกว่าผมเป็นคอมไง มันขึ้นไปมันเตรียมเลยโหปืนกลเข่าสามมาหาอะไรเนี่ยผมบอกเฮ้ยแตกมาแล้วเออเดี๋ยวคืนนี้ เราเดิน ผมก็ตอนเดินมานะ ผมว่าเอ๊ะมันเดินยังไงวะ ไอ้ร่มอะที่เขาทิ้งแฟนอะ โยดมาผมก็ตัดเชือก ผูกการผูกผมผูกอะไรเฮ้ย
หลายคนไหมครับตอนนั้น
โอ้โหเดินไม่เป็นสิบ นี่
อืม
ผมก็บอกเฮ้ยลุก ก็เดินแล้วมันมีเหวอย่างงี้พลาดไปตาย
อืม
ผมมานึก ผมพูดนะพ่อแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาผมนึกในใจนะ ช่วยผมด้วยผมมาเพื่อชาติ แต่แล้วผมก็เดินมาพอกลางวันก็นอนเสียงมันพูดน้องไหนน้องเลือกเงื้องหนังอะไรมันน้ำมันขัดพวกมันอะมันเดินเจียวเลยตะพาก้า ผมก็นอนบอก ผมก็พูดไงวะ พูดทางแคบคาดทำมังแคบคาดผมนึกในใจใจนะ ครูบาอาจารย์หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินเป็นอาจารย์ของอาจารย์ผมผู้สร้อย ช่วยผมด้วยผมก็พกมาเนี่ย มันก็ นั่นเลยนะเสร็จแล้วผมก็ เดินมาผมบอกแม่ตายก็ให้ตายอย่าทรมาน ผมเดินมากว่าจะถึงนู่นนะพอกลางคืนก็เดินกลางวันก็นอนเสียงมันมันเดินกันห่างๆเนี้ย หูมันตึงเพราะมันโดนบี ไม่ค่อยดีหรอกเดินไปใกล้ เฮ้ย ไอ้กังมาเราก็ถอยนอน เดินมาไปเจอต้นกล้วย ค่อยๆตัด แล้วก็เอามาเอาน้ำในนั้นกิน นี่ครับหยวกกล้วยมะขามป้อมเต็มท้อง เดินมาแปดวันแล้วโอ้โหกูยังไม่ได้ขึ้นฮอเลยเฮียเขาขึ้นเพื่อนบาดเจ็บก็ส่งขึ้นไอ้ช่วงมึงเดินก่อน ผมตอนนั้นเล่นกล้ามใหญ่ ไปเดินมากูบอก ไอ้ห่าโดนให้ตายเลยผมบอกว่าแม่รูปแม่นะ พกล็อกเก็ตด้วยบอกแม่ตายก็ตายเลยไม่ต้องให้ใครมานั่นดึงผม เดินไป เหมือนก็มีว่า เหมือนมาบอกข้างหูว่า ไม่ลูก นี่ ผมมันป่าอะไรจริง เรื่องจริงของผมเลยนะเนี่ย ถ้าใครดูเพื่อนกูแล้วเนี่ยเหมือนต้องนึกถึง กูรักเพื่อนทุกคนไปชิดจดสงบุญทรงตั้นชิว นี่กล้าทองแจ่มตายต่อหน้าลงไปเนี่ย ปึ้มโอ้ย ผู้พันบอกเฮ้ยลงไม่ได้นั่นเต็มเลยนะมึงลงไปที่พอออกลงไปนี่นี่ระหว่างนี้นี่ นี่เขาไปตายอยู่โน้น โน่น ลงหบลูกยาวมาเลยทางนู้นตึมลงแวดตับ เสร็จสาม ไอ้ก้าวเว้ยก้าวว่าผล ที่ตดสองสองทันทิวตายตรงนี้ โอ้ย เอาละ เหนื่อยพูดด้วยเหนื่อยเดินอยู่ แล้ว ผมเนี่ย ผู้พันถามว่า เวลาบัถ้าอะไร พวกลูกเด็กๆมันมาอยู่ใช่มันมาอยู่กับผม ผมบอกว่าผู้พันให้ผมดูแลเวลามันวางเคมูนี่มันหันหน้าใส่เรา บอกมันวางไม่เป็นมันยิง ปืนแม็กเดียววางระเบิดลูกเข้ามา ผมก็ดูแลแต่นี้ผมโดนหนักนี่หนักฝ่ายลาดตระเวนลูกยาวเนี่ยบึ้ง บึ้งออกมาแล้วปั๊บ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 ตุบ ฮะ ตุบนั่นเนี่ยไม่แตกตุบตูมแตก แล้วเขาบอกไอ้โจงมีดีแล้ววะผมผมก็ฟังบอกนี่ไงผู้พันชอบผม เวลากลางคืนผมก็จุดธูป บอกแม่ธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าทางผมบอกหมดเลย พอดึกๆมีกลิ่นกัญชาผู้พันเดินมาไอ้ดอกหญ้าหอมเว้ย และเด็กๆเขาจะมาอยู่กับผมเนี่ย มาคานอยู่ว่าเขาบอกทำไมมันมาจุกรูบอก ไม่รู้มันบอกอยู่กับโจดีกูบอกถ้ากูยืนมายิงนะมึงหมอบนะกูจะกระแทกมึงเลยบางคนเขาทำเงี้ย เอาปืนมาเงี้ย แล้วแบบยิงอะไรผมบอกยืนซดแล้วปืนกลเนี่ย ผมสั่งเพื่อนผมบัดดี้เนี่ย ต่อเลยปืนกล เอ็ม หกสิบ เก้าสามไอ้แข็งแรงอยู่พวกพวกอาวุธหนักไอ้จะปลสเนี่ยมึงคอย ขึ้นมาแล้วก็ใส่ ใส่นี่ เช้าไปดูเนี่ยต้องมีหนึ่งหรือสอง แล้วมันจะมีร้องกบเขียดต้นนี่อะไรนี่พูดหยาบๆนะ
อืม ครับ
ผมก็บอกว่าเฮ้ย พอมาถึงวันที่เจ็ด เดินมาผู้พันบอกโจ กูถ้าไม่ไหวบอกไหวสิไม่ไหวได้ยังไงนอนนอนนอนเรานอนที่ต้นหญ้าเนี่ยหักกิ่งไม้มานอน เสียงมันพูด ไหนอันอะไรมันรู้เราบอกฟังรู้ไหมเขาบอกกูรู้กูไปเวียดนามมา แล้วมันบอกว่า อะไรไม่รู้เนื้อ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 ก็คือน้ำนะแต่แล้วมันนอนพอมืด ก็ยกมือไหว้ ออกเดิน แล้วก็ ผูกไว้เนี่ยที่บอก
เชือกล่มอ่าสายล่มครับ
ไป เฮ้ยให้รู้บางคนบอกโจกูเดินไม่ไหวแล้วบอกไหว ขนาดเขาถูกยิงมากูแบกมันมาขึ้นฮอมันยังได้เสร็จแล้วผมก็บอกเฮ้ยเพื่อนถ้าเรารอดไปนี่นะ เราต้องไปทำอะไรเออเดี๋ยวค่อยคุยเขาเดินไปเจอต้นกล้วยมะขามป้อมอย่างที่บอกกิน จน
เราเดินจาก
นี่
ต้องขออนุญาตชี้แจงให้ดูแผนที่นะครับจากของจริงเลยนะครับ
อืม อืม อืม
เนินข้างหน้าคือภูเทิงนะครับ
ครับครับ
หกศูนย์เจ็ดของคุณลุงโจเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับนะครับเห็นเนินเตี้ยๆเนี่ยนะครับ
อยู่ อืมนี่นะ อ่า
ข้าศึกเนี่ยตีมาจากทางด้านนี้อย่างที่คุณพ่อประจักษ์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าพอหน้า
ตีมาเลยตีมาเลย มันมันยิงขึ้นมานั่นน่ะ
พอหน้าแล้งเขาก็จะเข้ามานะครับเพราะเขาเดินทัพสะดวก
อืม
หน้าฝนเราก็จะตีกลับ
อืม
ผ่านทุ่งไหหินเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสาม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ของลุงโจอยู่ด้านนี้ถูกไหมครับ
ครับผมครับ
พอแตกลุงโจที่บอกว่า
เดินขึ้นไปหาพันสิบไปหาพันสิบ
ไปทางนี้ครับ ไปหาพันสิบพันสิบเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับคือภูเซอร์
เออ เออ เออ
ภูเสือ
เออ
แต่คนลาวเขาออกเสียงภูเสือภูเสือนะครับ
เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตรงนั้นน่ะมีหกหนึ่งศูนย์พันสิบนะครับ
ปืนอยู่บนนั้นเยอะปืนใหญ่ปืนใหญ่
กับฐานปืนที่ชื่อว่าสติงเรย์
ร้อยห้าห้า
ครับ
ร้อย ไอ้คอสี่จุดสองคอแปดเอียวอยู่นั่นเยอะปืนกล พอมันเห็นผมมันผมขึ้นมามันบอก เฮ้ยหยุดบอกเฮ้ยเนี่ยโจ ไอ้เขาบอกเฮ้ยเฮียโจนี่มานี่ที่แม่งติดคุกมันพูดอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับพอจากหกหนึ่งศูนย์ลุงโจก็ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
บอก อ่า แล้วก็ ไปไปนี่พันสิบเขาลงมาจ่า
ครับ
จ่านิพนธ์อยู่อยู่ที่พศสี่วายโจ
ครับ
เดี๋ยวมึงตามพี่นะ กูนะเว้ยบอกครับ เดินมันเดินเดินไป
เราก็จะออกออกไปทางล่องแจ้งใช่ไหมครับ
ครับครับไปทำนะไปทางแจ้งไปทำท้องนะไปทางเส้นนั้นแต่แล้วผมบอกว่า
ไปทางนี้ถูกไหมครับ ครับ
จำไว้นะผมก็บอกเฮ้ยเพื่อนฮอนมาส่งอาหารน่ะที่กูบอกมึงอ่ะมันมาทางไหนบอกทางนี้โจ เดินไป
ก็คือฮอเนี่ย
คานไป ครับ
มาทางนี้แต่เพื่อนลุงโจบางคน
ครับผม นู่น
ลงทางนี้
นู่นโดนเลย
ก็เลยโดนเพราะว่าเวียดนามเข้ามาทางนี้ครับ
อ่า ใช่แล้วไอ้เรื่องจิมเชื้อโดนจับเพิ่งปลดมาสองปีแปด
อืม ครับ
มันอยู่ บังการเดี๋ยวผมจะ
ครับ
เขียนบอกให้โทรมาหากูแต่
ครับแล้วจากนี่จากหกหนึ่งศูนย์ ไปถึง
ไปนู่นเลย
ซำทองหรือล่องแจ้งครับไปไปขึ้น
ไปขึ้น
ขึ้นฮอ
เกือบถึงทำทองแล้วมันเป็นสนาม เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาบอก drop zone
อืม
ชั่วคราวผมก็ได้จำเขา
ครับ แล้วจากตรงนู้นใช้เวลากี่วันครับจากจากฐานแตกเนี่ย
ไปอ่ะ
ไปไปถึงหกหนึ่งศูนย์แล้วก็จากหกหนึ่งศูนย์ไปล่องไปซำทอง
หมด ก็ประมาณ ประมาณเกือบสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ผมไปได้ไปขึ้นหอใกล้ๆอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่า ไอ้หอมันลงมารับทำสนามชั่วคราวตัวที
ครับ
เขาบอกเฮ้ยตัวทีผมบอกเป็นอะไร หมู่ ชอปแพ็กมึงไม่รู้เลยสนามชั่วคราวเขาโชว์สโมกวับ
อืม ครับ ครับ
ขึ้นไอ้มันก็บินมาสองตัวสามตัวมีแฟนทอมด้วยไอ้ปากหมาด้วย
อืม
คุ้มกันเขาลงมารับคนเจ็บ
ครับ ครับ
ขึ้นผมบอกเฮ้ยแล้วกูไม่ได้ขึ้นเหรอ
อืม
ผ่านสักพัก อีกเที่ยวหนึ่งขึ้นกันหมดผมไม่ได้ขึ้นคนเดียวผมบอกไอ้สัตว์มึงขึ้นกูยิงมึงตกเลยกะนะ นะฝรั่งเหรอ มาชี้แล้วผมก็เกาะไอ้ขาหอขึ้นมันก็ขึ้นไปนะ หาทำยิงก็โดนผมอะ
ครับ
แล้วไปลงล่องแจ้งบอก
แล้วก็พอไปถึงล่องแจ้งก็ไปตั้งหลักอยู่ที่นู่น
ครับผม
ครับเจอเพื่อนๆที่แตกจากหกศูนย์เจ็ดไหมครับ
โอ้โหบางคนมานี่พันแขนเพียมจะขึ้นฮอไปอุดรพร้อมที่จะส่ง ไปอุดรไปรักษาไปไอ้บกสิบสาม แล้วพอเสร็จดูนั่นคืนนึงเพื่อนผมนะ ไอ้น้องลูกน้อยจาก ก็ไปรักษาคืนแล้วก็ส่งพระมงกุฎ
ครับ
แล้วผมก็เดินมา มาถึงขึ้นมาเนี่ยผมเห็นเขาเปิดไอ้ไวท์ฮอตที่นั่นกำลังดังเลยล่องแจ้ง
อืม ครับครับ
เฮ้ยโจกินบอกไม่เอาอะ
ครับ
ข้างในขอโทษนะผมถ่ายมามีหยวกกล้วยมาคำป้อมผมเดินมากินที่หยวกกล้วย
ครับแล้วที่หกศูนย์เจ็ดเนี่ยที่แตกเนี่ย มีเพื่อนที่ไม่ได้ไปด้วยก็คือทอดร่างอยู่ที่นี่
ดูนั่นแหละ
หลายคนไหมครับ
ครับ
อืม
มันบอกโจเว้ย โอ้โหหาแล้วกูจะเอายังไงเนี่ยมันเดินเหมือนไอ้เป๋ที่มาขอตังค์อ่ะ ไอ้ขอตังค์เราเนี่ย โอ้ยเพื่อนกูก็แย่นะเฮ้ยโจ เออเดี๋ยวกูจะมารับมึงเราก็บอก นะไอ้บางคนที่ตายแล้วก็เพื่อนผมบางคนในสิบอ่ะ
ครับ
เขาเรียกในสิบมาอยู่นั่นเรียกกันเพื่อนก็เอาผ้าห่อบังไว้แล้วบางคนที่อยู่ใกล้นะกิ้งลงหุบนี่เรื่องจริงนะ เอาลงหุบ มัดไว้บอก
ก็คือไม่ได้เอาศพไปด้วย
เออบอกให้เพื่อนอยู่นี่นะ
ครับ
นั่นเขาอยู่นั่นแหละในหุบด้านที่ผมบอกอ่ะ
ครับ ครับ
มีกระดูกเยอะแล้วเขามากั้นลวดหนาม
ครับคราวนี้
อ่า
มีอะไรที่จะพูดถึงถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณของเพื่อนๆที่หกศูนย์เจ็ดเนี่ยยังรับรู้
อ่า
ลุงโจมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่ยังนอนอยู่ที่นี่บ้างครับ
เออ เพื่อนผมที่นอนทอดร่างอยู่นี่นะห้าสิบกว่าปีเนี่ย ได้รับรู้แล้วไหมว่าผมพลกล้าหรือโจเนี่ยมาแต่เอาเพื่อนกลับไม่ได้แต่ไป เพื่อนจะไปใส่บาตรทำบุญให้วันนั้นก็ใส่บาตรกับสองคนนู่นตรวจไปแล้วขอให้เพื่อนคุ้มครองเรา เราจะอยู่ได้อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เพื่อนน่ะไม่มีสิทธิ์กลับแล้ว กระดูกเพื่อนยังไม่รู้ด็อกแท็กของเพื่อนน่ะจมอยู่ตรงไหนไปขุดมาไปเจอกระดูกใครล่ะ ผมก็บอกบางคนเฮ้ยไม่เอากระดูกมาโถมไปเอาง่ายๆเหรอ งานห้าสิบสามปี
ใช่ครับพื้นที่กลายเป็นพื้นที่การเกษตรไปหมดแล้วนะครับ
โอ้โห เออ
ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยคือเชิงหกศูนย์หกกับหกศูนย์แปด บี ซี หกศูนย์แปด ตรงนี้ละลายนะครับเรายังมองเห็นสภาพว่าการขุดค้นเนี่ยน่าจะลำบากมากเพราะพื้นที่สมรภูมิถูกดัดแปลงเป็นพื้นที่เกษตรกรรมไปหมดแล้ว
ใช่มันเปลี่ยนละ
และตอนที่สัมภาษณ์เมื่อสักครู่
ครับ
เราได้ยินเสียงหวอ
ครับ
เสียงหวอเข้ามา
เหมือนเขาหาอะไร
ถ้ามองไปตรงนี้
เขาเห็นกำลังกู้
คือเขากำลังเก็บกู้วัตถุระเบิดครับ เอ็ม เอ จี นะครับเป็นมูลนิธิ
<laughs> ให้เรามาอยู่ได้ยังไงเนี่ยตรงนี้
ฮะแล้วก็ถ้ามีเสียงหวอเนี่ยคือเขาเจอระเบิดนะครับเมื่อกี้เราสัมภาษณ์อยู่จะได้ยินเสียงหวอเลยนะครับ
อืม ได้ยินได้ยินได้ยิน
ครับก็ต้องเป็นผู้กล้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาในพื้นที่ที่ถือว่าเสี่ยง
ปีหนึ่งสี่
นะครับ ปีหนึ่งสี่ สองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ
กับสิบเจ็ด
ฐาน ที่ทุ่งไหหินเราเนี่ยเริ่มถูกโจมตีในวันที่สิบแปดธันวาคม ได้ยินเสียงหวอไหมครับ
อืม เนี่ยเขาเจอระเบิด
นี่หมายความว่าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเขาเจอระเบิดนะครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยไม่ได้เล่นตลก
ฮะ ครับฉะนั้นถ้าหากใครจะมาเนี่ยนะครับต้องมีคนนำทางนะครับของเรานี่มีคนนำทางมีคนคอยดูแลตลอด
อืมอืม อืม
เพราะว่ากับระเบิดยังเยอะอยู่มากนะครับอย่างที่คุณพ่อประจักษ์บอกว่าโอ้โหมันเกลื่อนไปหมดเลยนะครับขึ้นไปบนภูเทิงเนี่ยนะครับต้องต้องมีคนคอยดูแลหรือว่าคนที่รู้ทางนำสุดท้ายครับ
ครับ สุดท้ายนี้
คุณลุงโจมีอะไรที่จะ ฝากถึงท่านผู้ชมครับในฐานะที่ว่าเป็นตัวแทน
อ่า ครับ
ของทหารผ่านศึกมาเยือนถึง
ครับ
สมรภูมิทุ่งไหหินครับ
ผมโจขอฝาก ท่านผู้ชมหรือทางบ้านน้องๆพี่ๆว่าผมมาเนี่ยผมมาป้องกันประเทศไว้ ถ้าพวกผมพวกพ่อผมพวกอาผมปู่ผมไม่ได้ไปอินโดจีนหรือเกาหลีหรือเนี่ยเวียดนามเนี่ยป่านนี้ แล้วก็จะไม่มี ธงไตรรงค์แล้วครับ นะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมขอบ
ผมขอฝาก ไว้ด้วยเพื่อนๆพี่ๆถ้าเห็นผมผมคือโจ ล่องแจ้งตัวจริงครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อ่า จึ๊บเลย นี่เขาไปตายอยู่โน้น โน่น ลงหบลูกยาวมาเลยทางนู้นตึมลงแวดตับ เสร็จสาม ไอ้ก้าวเว้ยก้าวว่าผล ที่ตดสองสองกันเทียวตายตรงนี้ โอ้ย เอาละ เหนื่อยพูดด้วยเหนื่อยเดินอยู่ เนี่ย อืม
ทางทางไหนครับ
อืม โน่นอยู่ร้อยสองทางนู้นนะ อ่าโอ้ย ได้ให้ภาพเยอะเว้ย ของจริงของจริง ไปนู่นเลย
คืออย่างเงี้ย ท่านผู้การ
ล็อกไป
เนี่ยเป็นร่องเลน
คอยไปได้ทั่ว
เป็นร่องเลนนี่นี่ก็คือหลุมบุคคล
ไอ้นี่ไอ้นี่
หลุมบุคคลที่ใช้อยู่เวร
นี่ ดูคนแอบ
นี่ก็เหมือนกันหลุมหลุมบุคคลที่ใช้อยู่เวรกลางคืน
ยายสิ
มองลงไปหน้าแนว
ของเขาพังสิ ไม่ถึงรุ่นพวกสิ่งน้องเยอะ
อ๋อทหารร่มอ่ะอ๋อมีทหารร่ม
เออ อยู่เอื้อนเต็งลังนี้โอ้โหพี่นายไผ่นาคนี้โอ้โหนาหาล่ม
อ๋อ เออทหารร่ม
เขารุ่นเดียวกับ ไอ้ชาญหานวีนั่นนะ
อืม
เขาเป็นรุ่นใหญ่
เนี่ยเนี่ยบกใหญ่เนี่ย
ทั้งนั้นทั้งนั้นของร้อยสองก็
บก
ไม่ต้องขึ้นไปแล้วพี่ของร้อยสองก็อยู่นี่นะ
ซาก ซากซากบังเกอร์
เอาให้ผู้พันไปถ่าย
แต่เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้มันจะโล้น
โลน
มันไม่มีต้นไม้ใหญ่
ไม่มีต้นไม้
ต้นไม้ขึ้นหลายปีห้าสิบปี
การบอกอ่าจริงนะนี่ยังเดินไหวนะพานเนี่ยดูดิ เดี๋ยวว่าไม่ธรรมดา เนี่ย ปีห้าแปดสิบเดินให้ทันให้พาอยู่วิ่ง โอ้โห